สวัสดีพี่น้องพบกันอีกแล้วกับหมากฮอตม่วนๆครับ เสียหมากความไม่ได้ครับ สู่กับเซียนเฒ่ามื้อนี้ครับ เป็นจั่งใดครับผลจะออกจั่งใดครับ มาลุ้นกันเลยครับ ขึ้นไปสไตล์พจน์ ขึ้นไป แวบ แล้วก็แวบสายตรงมา ขึ้นสายไปครับแวบไปน้อง ว่างหมากแบบนี้เตรียมล่มครับผม เมื่อสิล่มเซียนเฒ่าได้บ่ครับ เอามากินนะครับ นี่นะครับหลบหลีกไปครับพ่อแม่พี่น้อง ตามมาอุดทางไว้ครับ เข้ามุมไว้ครับ นี่โตที่เด็ดนะครับเข้ามุมเนี่ย อ่ะเห็นแล้วครับ นั่น เจ็บเจ็บ เจ็บ เจ็บ อ้าวกินไม่อีก กินสองครับ แวบกินหนึ่งข้าวฮอตครับ นี่บอกตัวหนึ่งครับลังท้าย นี่นะครับตัวนี้นี่บอก นะครับ กินครับ มาเลยครับ กินครับ เห็นกักไว้ครับ สองตัวนี้กับผ่านสินกลางบ่ได้ครับ อันนี้ก็ร้อยล่ำแล้วครับผม เรียกว่า ชนะครับ กินก่อนเลือกโตครับ แวบ ขอฮอตดีครับ จากสองโตกัน เล่นเท่าก็ต้อง ออก ให้กิน ขอฮอตอีกตัวหนึ่งครับผม เขาฮอตครับ เขาฮอตสามโต <laughs> เขาฮอตครับ ขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมครับผม หมากฮอสจะสรรหามาให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ครับ ไม่มีชัยชนะใด เท่ากับชนะใจท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดี ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ